せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีแซ่นี้ข้าขยาดแล้ว บทที่เจ็ด สาวใช้ยกน้ำชามาให้ ก็ถูกเขาใช้มือปัดตกพื้น เครื่องกระเบื้องตกแตกเสียงดังเพร้ง แทรกด้วยเสียงเจือโทสะของเขา เจ้าไม่ได้ยินที่ข้าพูด ออกไป เซินหยวนกัดริมฝีปากแน่นสุดชีวิต ชั่วครู่ต่อมา นางก็ลุกขึ้นยืนอย่างเงียบเชียบ ก่อนหมุนตัวเดินออกไปในที่สุด เสวียอีเหนียงเห็นแล้ว ในใจก็แอบโล่งอก ทางที่ดี ขอให้เซินเฉิงจางโกรธเซินหยวนเช่นนี้ไปตลอด วันหน้านางจะได้ไม่ต้องกลัวเกรงอะไรมากนัก อีกทั้งเรื่องของฮูหยิน ตอนนี้เซินเฉิงจางมีท่าทีเช่นนี้ต่อเซินหยวน คิดว่าถึงเซินหยวนเอ่ยเรื่องมารดานางขึ้นมา เขาก็คงอารมณ์เสีย ด่าว่านางเป็นแน่ จะอย่างไรตอนนั้นตนก็เคยบอกกับเซินเฉิงจางว่าฮูหยินถูกคุณหนูใหญ่ทำให้โมโหหนัก ถึงได้กลัดกลุ้มจนป่วยหนักเช่นนั้น ภายหลังพอเพิ่งจะทุเลาขึ้นมาบ้าง คุณหนูใหญ่กลับส่งจดหมายมาเร่งเร้าฮูหยินอยู่เป็นประจำ ขอให้ฮูหยินช่วยส่งเสริมนางแต่งงานกับหลี่ซิวหยวนด้วย ฮูหยินถูกโทสะทำร้ายหัวใจ ถึงได้รักษาไม่หายและจากโลกไปเช่นนั้น เรื่องของฮูหยินทางที่ดีอย่ามีผู้ใดเอ่ยขึ้นมาอีกตลอดกาลเป็นดี เสวียอีเหนียงวางใจแล้ว เห็นเซินเฉิงจางโมโหจนใบหน้าเปลี่ยนสีบ้างแล้ว นางก็เดินไปยกมือแตะขมับสองข้างของเขา ทางหนึ่งนวดขมับให้เขาด้วยแรงพอเหมาะ อีกทางก็เอ่ยเตือนเสียงอ่อนหวาน นายท่านอย่าโมโหเกินไป คุณหนูใหญ่มีนิสัยรั้นเช่นนี้อยู่แล้ว เวลาชอบอะไรหรือผู้ใดก็จะต้องเอามาครอบครองให้ได้ ท่านใช่ว่าจะไม่ทราบ เหตุใดต้องโมโหจนเป็นเช่นนี้ด้วย หากโมโหจนกระทบกระเทือนสุขภาพท่าน ผู้น้อยกับหลงเกอ รวมถึงหลันเจียจะทำอย่างไร พวกเราสามแม่ลูกล้วนต้องพึ่งพานายท่านนะเจ้าคะ คำพูดประเภทเป็นที่พึ่งพานี้ บุรุษมักจะชอบฟัง ด้วยทำให้เขาเกิดความรู้สึกภาคภูมิใจขึ้นมาในใจ เซินเฉิงจางรู้สึกว่าโทสะในใจคลายลงเล็กน้อยทันที เขายกมือกุมมือบางขาวผ่องของเซียอีเหนียงที่แตะขมับเขาเอาไว้ ก่อนถอนหายใจกล่าวว่า เฮ้อ นางลูกเนรคุณคนนี้ ข้าถูกนางทำให้โมโหมากจริงๆ หากไม่ใช่ท่านพ่อตาเขียนจดหมายมาบอกว่าจะให้นางกลับมาเมืองหลวง ข้าก็อยากให้นางอยู่ที่ฉางโจวไปชั่วชีวิตนัก ถือเสียว่าไม่เคยมีบุตรสาวคนนี้ เสวียอีเหนียงกำลังจะเอ่ยปากพูด กลับได้ยินเสียงบ่าวชายดังขึ้นอย่างระมัดระวังที่นอกประตู นายท่าน เซินเฉิงจางขมวดคิ้ว ถามอย่างไม่พอใจอยู่บ้าง มีอะไร เขาได้ยินบ่าวชายกล่าวอย่างไม่สบายใจว่า นายท่าน คุณหนูใหญ่กำลังคุกเข่าอยู่ในลานเรือน ไม่ว่าพวกบ่าวจะเกลี้ยกล่อมอย่างไร คุณหนูใหญ่ก็เอาแต่คุกเข่าไม่ยอมจากไป ท่านเห็นว่าควรทำเช่นไรดีขอรับ เซินเฉิงจางเงียบไป อันที่จริงเมื่อครู่นี้ขณะเซินหยวนคุกเข่าหมอบกับพื้น พูดว่าตนเองสำนึกผิดแล้ว เซินเฉิงจางก็รู้สึกประหลาดใจอยู่บ้างเช่นกัน มาตอนนี้เซินหยวนทำเช่นนี้อีก เขาก็ยิ่งรู้สึกประหลาดใจกว่าเดิม ในอดีตเซินหยวนทำความผิดให้เขาไม่พอใจเป็นเนืองนิด ทุกครั้งยามเขาดุนาง นางล้วนแต่ทำคอแข็ง อย่างไรก็ไม่ยอมรับผิดทว่าบัดนี้เซินเฉิงจางไม่ได้พูดอะไร ในใจเสวียอีเหนียงเองก็ตระหนกตกใจอย่างยิ่งยวดเช่นกัน นับตั้งแต่เจอหน้าเซินหยวนก่อนหน้านี้ นางก็พอจะรู้สึกอยู่แล้วว่าเซินหยวนเปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนมาก มาบัดนี้นางถึงขั้นรู้สึกว่าคนที่อยู่ด้านนอกนั้นมิใช่เซินหยวนเลยทีเดียว ฉะไหนอีกฝ่ายถึงเปลี่ยนไปได้มากเพียงนี้ เสวียอีเหนียงรู้สึกหวั่นใจอยู่บ้าง อย่างอธิบายไม่ได้ นางรีบเอ่ยเรียก นายท่าน เดิมทีตั้งใจจะพูดอะไรสองสามคำ ทางที่ดีคือทำให้เซินเฉิงจางหงุดหงิดต่อการกระทำพลันนี้ของเซินหยวน แต่เซินเฉิงจางกลับคิดว่านางจะขอความเมตตาแทนเซินหยวน เขาจึงยกมือขึ้นเป็นการห้าม ไม่ให้นางพูดต่อ ก่อนจะพูดด้วยสีหน้าเรียบเฉย เจ้าไม่ต้องขอร้องแทนนาง นางจะคุกเข่าก็ปล่อยให้นางทำไป เขาจะคอยดูว่าคราวนี้นางสำนึกผิดและยอมปรับปรุงตัวจากใจจริงหรือไม่ เสวียอีเหนียงเห็นเซินเฉิงจางพูดเช่นนี้ คำพูดที่เตรียมไว้เหล่านั้นก็พูดไม่ออกแล้ว วันนี้เป็นวันฟ้าครึ้ม อากาศเย็นยังไม่ถึงยามเยาฟ้าก็เริ่มมืด บ่าวชายไล่จุดโคมที่แขวนตามระเบียง แสงเทียนในห้องหนังสือสว่างขึ้นแล้ว มีสาวใช้ยกกล่องอาหารเดินเข้าไปในห้องหนังสือ ถึงเวลาอาหารเย็นแล้ว เซินหยวนยังคงคุกเข่าตัวตรงอยู่ในลานเรือน ร่างไม่ขยับเขยื้อนแม้แต่น้อย ไฉเวยมองอยู่ข้างๆ รู้สึกทรมานใจยิ่งนัก จึงเอ่ยเกลี้ยกล่อม คุณหนู ท่านลุกขึ้นเถิดเจ้าค่ะ ในใจนายท่านยังโมโหท่านอยู่ ถึงท่านคุกเข่าต่อไปเช่นนี้ ก็ไม่มีประโยชน์ มิสู้รอสองสามวัน ให้นายท่านหายโมโหก่อน ท่านค่อยมาหาใหม่ดีกว่า ฉางหมัวมัวก็เอ่ยโน้มน้าวว่า คุณหนู ท่านรีบลุกขึ้นเถิด ท่านคุกเข่าอยู่เช่นนี้ ถ้าเกิดป่วยขึ้นมาจะทำอย่างไรเจ้าคะ เซินหยวนหาได้ขยับตัวไม่ ข้าไม่มีเวลามากพอ ถึงขั้นรอให้ท่านพ่อมายกโทษให้ข้าเองได้ บิดาดีต่อเสวียอีเหนียงเพียงนั้น เป็นแค่อนุก็ยังให้นางดูแลเรื่องในเรือนส่วนในของจวนสกุลเซิน เห็นได้ว่าเขาเชื่อใจนางมากเพียงไร อีกทั้งเมื่อผ่านช่วงปีใหม่ เริ่มฤดูใบไม้ผลิ มารดาก็จะจากไปครบหนึ่งปี บิดาไม่จำเป็นต้องไว้ทุกข์ให้มารดาอีก แม้ว่าชาติก่อน บิดาจะไม่ได้ยกเสวียอีเหนียงขึ้นเป็นภรรยาเอก แต่ชาตินี้ผู้ใดจะไปรู้เล่า อย่างไรเสวียอีเหนียงก็ได้รับความโปรดปรานจากบิดาออกปานนั้น อีกทั้งอีกฝ่ายก็มีบุตรชาย และหงเอ๋อ น้องชายนางก็มิได้เป็นที่รักใคร่ของบิดา ไฉเวยกับฉางหมัวมัว เห็นว่าไม่อาจโน้มน้าวเซินหยวนได้ จึงได้แต่ถอนหายใจอยู่ข้างๆ ส่วนภายในห้องหนังสือ เซินเฉิงจางนั่งอยู่ริมโต๊ะกลม เสวียอีเหนียงยืนอยู่ข้างเขา ในมือจับตะเกียบงาช้าง คีบกับข้าวให้เขาอยู่ เซินเฉิงจางเป็นคนให้ความสำคัญกับสุขภาพ อาหารเย็นจึงเน้นรสอ่อน กับข้าวบนโต๊ะล้วนเป็นจานผัก มีตีนไก่ผัดเป็นจานเนื้อเพียงอย่างเดียว โดยตีนไก่นั้นเอาไปลวกน้ำก่อนแล้ว เสวียอีเหนียงคีบหน่อไม้ผัดใส่จานเล็กลายครามตรงหน้าเซินเฉิงจาง ก่อนจะหันไปคีบหน่อไม้น้ำดองต่อ บนข้อมือนางสวมกำไลหยกเขียววงหนึ่ง แม้เนื้อหยกจะธรรมดา แต่เมื่ออยู่บนข้อมือของนางก็ยังขับผิวให้ดูขาวปานหิมะแรก เซินเฉิงจางเห็นกำไลหยกเขียววงนี้ ดวงตาก็มีแววอบอุ่นอ่อนโยนขึ้นมา กำไลหยกเขียววงนี้เป็นของที่ข้ามอบให้เจ้าเมื่อตอนนั้น เสียอีเหนียงได้ยิน บนหน้าก็มีเลือดฝาดขึ้นมาน้อยๆ นางก้มหน้าลงอย่างเอียงอาย มองกำไลบนข้อมือ เสียงนุ่มนวลปานสายน้ำวสันต์ นายท่านยังจำกำไลวงนี้ได้หรือเจ้าคะ ข้าย่อมจำได้ เซินเฉิงจางทอดถอนใจ ก่อนกล่าวว่า ข้ายังจำได้ว่าอิงชิวในราตรีนั้นงดงามเพียงไร ในตอนนั้นยังเป็นข้าสวมกำไลวงนี้บนข้อมือเจ้าด้วยตนเอง อิงชิวคือนามของเซียอีเหนียง เซียอีเหนียงยิ่งก้มหน้าต่ำกว่าเดิม ทำให้เซินเฉิงจางเห็นแล้ว คล้ายว่าได้กลับไปในราตรีนั้นเมื่อยี่สิบปีก่อน ชุยอิงอิงปฏิเสธจางเชิงด้วยสีหน้าจริงจังยามทิวา ตกราตรีกลับเยื้องกลายพาตนเองมาให้ถึงเตียง เซินเฉิงจางยื่นมือไปกุมมือเซียอีเหนียงไว้พลางกล่าว กำไลวงนี้ไม่ดีนัก วันหน้าข้าจะมอบกำไลที่ดีที่สุดให้เจ้าแล้วกัน เซียอีเหนียงได้ยินก็เงยหน้าขึ้นมาพูดด้วยสีหน้าจริงจัง แม้กำไลวงนี้จะเป็นของธรรมดา แต่ในใจผู้น้อยกลับมองว่ามันล้ำค่ากว่าเครื่องประดับอื่นใด ถึงนายท่านจะมอบกำไลที่ดีกว่าให้ผู้น้อยในตอนนี้ ผู้น้อยก็ไม่สวมหรอกเจ้าค่ะ เซินเฉิงจางเข้าใจความหมายในคำพูดนางดี เขาซาบซึ้งใจยิ่ง บีบมือนางพลางกล่าว นั่งลงกินข้าวกับข้าเถอะ เสียอีเหนียงปฏิเสธนายท่าน ผู้น้อยเป็นเพียงอนุเท่านั้น จะนั่งกินอาหารกับท่านได้อย่างไร นี่ผิดธรรมเนียมนะเจ้าคะ เจ้าอยู่กับข้า ยังต้องพูดเรื่องธรรมเนียมอะไรอีก เซินเฉิงจางกลับยืนกราน ซ้ำยังดึงมือนาง ให้นั่งลงบนเก้าอี้ข้างเขา ก่อนจะหันหน้าไปสั่ง ให้สาวใช้นำชาม และตะเกียบมาอีกชุดหนึ่ง คนทั้งสองกินข้าวด้วยกันเสร็จแล้ว สาวใช้ก็มาเก็บจานชามออกไป ส่วนทั้งสองก็นั่งคุยกัน เสียอีเหนียงหันหน้าไปมองนอกหน้าต่างแวบหนึ่ง หน้าต่างเปิดอยู่ครึ่งหนึ่ง สามารถมองเห็นคนที่ยังคุกเข่าอยู่ในลานเรือนได้ เสียอีเหนียงครุ่นคิดเล็กน้อย สุดท้ายก็เอ่ยปากว่า นายท่าน แม้ว่าตอนนั้นคุณหนูใหญ่จะไม่รู้ความ จนสร้างเรื่องที่ทำให้ตระกูลต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงเช่นนั้นออกมา แต่ว่ากันถึงที่สุดแล้ว นางก็เป็นเพียงหญิงสาวนางหนึ่ง หากคุกเข่าเช่นนี้ต่อไป เกรงว่าร่างกายจะรับไม่ไหว นางชะงักเล็กน้อย ก่อนพูดอีกว่า เพื่อเห็นแก่หน้าของฮูหยิน ท่านก็ควรให้คุณหนูใหญ่ลุกขึ้นนะเจ้าคะ ได้ยินเสียอีเหนียงพูดเช่นนี้ เซินเฉิงจางก็โมโหขึ้นมาตามคาด มารดานางถูกนางทำให้โมโหจนตาย ถ้าเพื่อมารดานาง ข้าก็ควรลงโทษนางให้หนักสิ ให้นางคุกเข่าไปเช่นนี้เถิด เจ้าไม่ต้องขอร้องแทนนางอีก เสียอีเหนียงรีบทำท่าทางหวั่นเกรงออกมา ตอบรับว่าเจ้าค่ะ ผู้น้อยทราบแล้ว เซินเฉิงจางไม่พูดอะไรอีก เพียงเดินเข้าไปในห้องข้างฝั่งตะวันออก เลือกหนังสือเล่มหนึ่งบนตู้มาอ่าน เสวียอีเหนียงรู้ว่าเวลาเขาอ่านหนังสือไม่ชอบถูกคนรบกวน นางจึงลุกขึ้นจากเก้าอี้ ก่อนยิ้มเอ่ยว่า ไม่กี่วันนี้อากาศเย็นขึ้นแล้ว ผู้น้อยเห็นเสื้อคลุมบนตัวในท่านเป็นของเมื่อปีก่อน จึงอยากจะทำตัวใหม่ให้นายท่าน ผ้าต่วนสีน้ำเงินดำด้านบนปักลายหว่านน้ำเพิ่มลงไป นายท่านเห็นเป็นเช่นไรเจ้าคะ สีน้ำเงินดำดูสุขุมล้ำค่า หว่านน้ำเป็นหนึ่งในบุปผาสีสง่า เซินเฉิงจางชื่นชมหว่านน้ำมาแต่ไหนแต่ไร บอกว่ามันทนความหนาวเย็น วางเฉยต่อสิ่งเร้า เรื่องเหล่านี้เสวียอีเหนียงล้วนทราบทั้งสิ้น ที่จริงเสวียอีเหนียงรู้ความชอบทั้งหมดของเซินเฉิงจางดี ประดุจนิ้วมือตนเอง นางรู้ด้วยว่าเซินเฉิงจางชอบสตรีที่อ่อนหวานโอนอ่อนและจิตใจดี ดังนั้นหลายปีมานี้ นางจึงแสดงท่าทางเช่นนี้ ยามอยู่ต่อหน้าเซินเฉิงจางมาโดยตลอด เซินเฉิงจางฟังแล้วก็พอใจตามคาด ยิ้มกล่าวว่า เช่นนั้นก็รบกวนอิงชิวแล้ว เสวียอีเหนียงยิ้ม พลางเอ่ยขอตัวกับเขา ก่อนพารุ่ยเซียงเดินออกประตูไป เซินหยวนยังคงคุกเข่า ตัวตรงอยู่กลางลานเรือน เสวียอีเหนียงเดินมาหยุดที่เบื้องหน้านาง คุณหนูใหญ่ นางเรียกเซินหยวนด้วยใบหน้ายิ้ม ทว่าดวงตากลับไม่มีรอยยิ้มสักเท่าไหร่ ท่านลุกขึ้นมาเถอะ เมื่อครู่ข้าเกลี้ยกล่อมนายท่านอยู่พักใหญ่ แต่ในใจนายท่านยังคงโมโหท่านอยู่มาก ต่อให้ท่านคุกเข่าอยู่ตรงนี้สามวันสามคืน ก็ไม่มีประโยชน์ เซินหยวนเงยหน้ามองเสวียอีเหนียงอย่างละเอียดครู่หนึ่ง แล้วพลันยิ้มออกมา นางไม่เชื่อหรอกว่าเสวียอีเหนียงจะขอร้องบิดาจริงๆ เกรงว่าจะยุแยงเสียมากกว่า อีเหนียงเดินระวังด้วย เซินหยวนเพียงพูดเช่นนี้ จากนั้นก็หันหน้าไปมองไผ่หางหงตอหนึ่งที่ปลูกอยู่ตรงมุมลานเรือน นางถึงกับดื้อด้านเพียงนี้ เจอการปฏิเสธอย่างไม่แข็งไม่อ่อนเช่นนี้ ในใจเสวียอีเหนียงย่อมจะหงุดหงิด ทว่านางมิได้แสดงออกทางสีหน้า กลับพูดว่า ไม่ว่าอย่างไร คุณหนูใหญ่ก็ต้องให้ความสำคัญกับสุขภาพร่างกายตนเอง ข้ายังต้องรีบกลับไปตัดเสื้อคลุมให้นายท่านอีก คงต้องขอตัวก่อน เสวียอีเหนียงก้าวเดินจากมา แต่ครั้นออกมาพ้นประตูเรือนแล้ว นางก็สั่งรุ่ยเซียงเสียงเบา เจ้าบอกให้สาวใช้สักคนมาจับตาดูความเคลื่อนไหวทางนี้ด้วย หากมีอะไรให้มาบอกข้าทันที รุ่ยเซียงรับคำ เซินหยวนยังคงคุกเข่าอยู่ในลานเรือน นางเองก็ไม่รู้เช่นกัน ว่าตนเองคุกเข่ามานานเท่าไหร่แล้ว ไฉเวยกับฉางหมัวมัวที่อยู่ข้างๆ ร้อนใจยิ่งกว่าอะไร ขณะที่นางกลับสงบนิ่งโดยตลอด เอาแต่ก้มหน้าคุกเข่าอยู่ตรงนั้นเงียบๆ เซินหยวนจะแสดงให้บิดาเห็นว่านางสำนึกผิดและปรับปรุงตัวจากใจจริงแล้ว มิเช่นนั้นต่อไปภายหน้าเรื่องนั้นก็จะยังติดอยู่ในใจบิดาไปตลอด ทำให้บิดาระอานาง เช่นนั้นชีวิตในตัวนี้ของนาง แค่คิดก็รู้แล้วว่าจะเป็นอย่างไร อีกประการหนึ่ง ในใจเซินหยวนคิดว่าถึงอย่างไร นางก็เป็นบุตรสาวแท้ๆของบิดา นางไม่เชื่อหรอกว่าบิดาจะใจแข็งให้นางคุกเข่าต่อไปเรื่อยๆได้จริง อย่างไรก็ต้องลองเดิมพันดูสักครั้ง อันที่จริง แม้ยามนี้เซินเฉิงจางจะนั่งถือหนังสืออ่านอยู่ที่โต๊ะ แต่ในใจกลับไม่สงบ ผ่านไปครู่หนึ่ง เป็นต้องเงยหน้ามองไปนอกหน้าต่าง เซินหยวนยังคงคุกเข่าอยู่ที่เดิม ก้มหน้าก้มตา ไม่ขยับเขยื้อนไม่รู้ว่านางร้องไห้แล้วหรือไม่ นางเป็นคนเปราะบางมาแต่ไหนแต่ไร แค่ถูกเข็มตำนิ้วนิดเดียว ก็ร้องไห้ขี้มูกโป่งแล้ว เซินเฉิงจางคิดถึงว่าเซินหยวนตอนยังเด็ก มีหน้าตาผิวพรรณ ประหนึ่งหยกเจียระไน เหล่าสหายเห็นแล้วเป็นต้องอิจฉาเขา บอกว่าเขามีบุตรสาวดีเช่นนี้อนาคตไม่รู้จะได้บุตรเขยที่โดดเด่นเพียงไร เสียงปังดังขึ้น เป็นเซินเฉิงจางโยนหนังสือในมือลงบนโต๊ะ เขาลุกขึ้นจากเก้าอี้ สองมือไพล่หลัง เดินไปเดินมาภายในห้อง ด้วยอารามหงุดหงิดงุนง่าน บ่าวชายที่คอยรับใช้อยู่ข้างๆ ได้แต่ยืนก้มหน้าไม่กล้าหายใจแรง เพียงชั่วครู่ให้หลัง ก็เห็นเซินเฉิงจางสะบัดแขนเสื้ออย่างแรงก่อนพูดเสียงเข้ม ให้นางเข้ามา บ่าวชายได้ยินแล้วก็รีบรับคำ จากนั้นก็เลิกม่าน เดินออกไปหยุดตรงหน้าเซินหยวน กล่าวอย่างเคารพนบน้อมว่า คุณหนูใหญ่ นายท่านให้ท่านเข้าไปขอรับ มุมปากเซินหยวนโค้งขึ้นน้อยๆ ข้าเดิมพันชนะแล้วไฉเวยและฉางหมัวมัวที่ด้านข้าง รีบก้าวมาพยุงนางลุกขึ้น เซินหยวนค่อยๆลุกขึ้นยืน ก่อนยกเท้าก้าวเข้าไปในห้อง พอเข้าห้องมา ก็เห็นเซินเฉิงจาง ยืนมือไพล่หลังอยู่กลางห้อง มองนางด้วยสายตาที่แยกแยะอารมณ์ไม่ออก เซินหยวนค่อยๆเดินไปใกล้เขา ก่อนจะสองขาอ่อนยวบ คุกเข่าโครม ห่างจากเขาไปไม่กี่ก้าว นางคลานเข่าใช้สองมือกอดขาเซินเฉิงจางไว้อย่างรวดเร็ว เปล่งเสียงร้องไห้โฮออกมาทันที ทางหนึ่งร้อง อีกทางก็พูดสะอึกสะอื้นไม่หยุด ท่านพ่อ ลูกสำนึกผิดแล้ว ลูกสำนึกผิดแล้วจริงๆ ท่านโปรดอภัยให้ลูกด้วยนะเจ้าคะ เซินหยวนร้องไห้ จนสุดท้ายคล้ายจะหายใจไม่ทัน ทำได้เพียงน้ำตาไหลเงียบๆ ไม่มีเสียงร้องไห้ออกมา และยิ่งพูดอะไรไม่ออก จะอย่างไรก็เป็นบุตรสาวแท้ๆของตนเอง เซินเฉิงจาง เห็นเซินหยวนเป็นเช่นนี้ ก็เผยสีหน้าหวั่นไหวอยู่บ้าง และที่สำคัญที่สุดคือ เซินหยวนมีนิสัยดื้อรั้น ที่ผ่านมาล้วนแต่ยอมถูกตีถูกลงโทษ แต่ไม่ยอมก้มหน้ารับผิดเด็ดขาด ทว่ายามนี้นางกลับร้องไห้ จนมีสภาพเช่นนี้ต่อหน้าเขา ทั้งยังบอกว่านางสำนึกผิดแล้ว ขอให้เขาให้อภัย นี่เป็นครั้งแรกที่เซินเฉิงจางได้ยินเซินหยวนเป็นฝ่ายยอมรับผิดเอง และเพราะเป็นครั้งแรกที่เห็นนางทำเช่นนี้ จึงยิ่งสะเทือนใจ ด้วยเหตุนี้โทสะในใจเซินเฉิงจางจึงค่อยๆสลายไปตามเสียงร้องไห้ของเซินหยวน กระนั้นเขายังคงทำหน้าตึง ถามขึ้นเสียงเย็น เจ้าสำนึกผิดแล้วจริงๆ เซินหยวนพยักหน้าทั้งที่ยังร้องไห้ นับแต่ลูกไปถึงบ้านท่านตาที่ฉางโจวก็ทบทวนตนเองทุกคืนวัน เวลานั้นก็รู้ว่าตนเองผิดไปแล้วเจ้าค่ะ ในเมื่อเจ้ารู้ตัวว่าผิด ไฉนในจดหมายที่เจ้าเขียนถึงมารดาเจ้า จึงยังต่อว่าต่อขานอยู่ตลอด ซ้ำยังต้องการให้มารดาเจ้า คิดหาทางช่วย ให้เจ้าได้แต่งงานกับหลี่ซิวหยวนอีก เซินเฉิงจางพูดถึงเรื่องนี้ ในใจก็ยิ่งโมโห เฉินสู้ซิน มารดาของเซินหยวน เป็นคนอบอุ่นอ่อนโยน มีคุณธรรมความสามารถ ปีที่นางอายุสิบหก ได้แต่งเข้ามาในจวนสกุลเซิน แม้เซินเฉิงจางจะไม่ได้มีความรักร้อนแรงต่อนาง แต่ก็ยังเคารพนางยิ่ง อีกทั้งจะอย่างไรก็อยู่ด้วยกันมายี่สิบปี จะมากจะน้อยย่อมต้องมีความผูกพันอยู่บ้าง ดังนั้นกับเรื่องที่เฉินสู้ซินตายไป ในใจเขาก็เจ็บปวด และเต็มใจจะไว้ทุกข์ให้นางหนึ่งปี แน่นอนว่าไม่ไว้ทุกข์ก็ไม่ได้ แม้บิดาของเฉินสู้ซินจะเกษียณและกลับบ้านเกิดแล้ว แต่ในราชสำนักยังมีลูกศิษย์อยู่จำนวนมาก อีกทั้งพี่สาวของเฉินสู้ซินยังเป็นถึงเซียนเฟยของฮ่องเต้ เขาย่อมไม่กล้าล่วงเกินสกุลเฉิน ได้ยินเซินเฉิงจางเอ่ยถึงจดหมายฉบับนั้น เซินหยวนก็จำได้ว่ามีเรื่องเช่นนี้จริงๆ ชาติก่อนหลังนางไปถึงบ้านท่านตา ในใจยังคงขุ่นเคืองที่เซินเฉิงจางส่งนางไปที่นั่น อีกทั้งเวลานั้นมีหรือที่ในใจนางจะวางหลี่ซิวหยวนลงได้ จึงตัดสินใจเขียนจดหมายหามารดาอยู่หลายฉบับ ตัดพ้อต่อว่าบิดา ทั้งยังร้องขอมารดาช่วยทำให้นางได้แต่งงานกับหลี่ซิวหยวนทว่าเรื่องจดหมายนี้บิดาทราบได้อย่างไร เซินหยวนกล้าพนันได้เลยว่า มารดาไม่มีทางเป็นฝ่ายนำจดหมายไปให้บิดาดูด้วยตนเองเด็ดขาด เว้นแต่จะถูกผู้มีเจตนาอื่นจงใจนำไปให้บิดาดู เพื่อให้บิดาโกรธนางกว่าเดิม คนผู้นั้นมีความเป็นไปได้มากว่าจะเป็นเสวียอีเหนียง หรือไม่ก็เซินหลัน แต่อาจเป็นผู้อื่นได้ด้วยเช่นกัน เพราะชาติก่อนนางก็เข้าหาผู้คนไม่เป็น ล่วงเกินคนไว้ไม่น้อยจริงๆ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ